สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่ามันได้ราคาดี
ไอ้ใหญ่เพิ่น ไอ้ใหญ่เพิ่นอันนี้ ฮดทรงแม่ใหญ่ ขอบุญขอคุณ ขอบุญขอคุณ ปีใหม่สงกรานต์พี่น้องเอ้ยเดด อืม
หาหกตัวก็ได้เงินแสนได้งัวนั่นงัวใหญ่นะ
อืมโหลดบ่หอนหาดอก สามโตก็ได้แหละ เซนน่ะเห็นขัวผมสองสามโตฮะ โตละห้าหมื่นหญ้าขายน่ะ
เอามา มาไปสิข่าวอีก ไปไหม
ห้าหมื่นกว่า
ไปลำ ไปลำ เข้ามา
เขาเขาเขาก่อนก็ได้
อืม เต้ได้วะ
ลูกเขาไปวัดเขามาน้ำหลัง
เออ
เด้อแม่ลูกหลานขอบุญขอคุณแหละขอขมาลาโทษ สิ่งใดที่ล่วงเกินทางกายใจวาจาก็ได้ ให้ยกโทษให้ลูกให้เต้าเด้อแม่เขาสางลูกปุ๊กขึ้น เขาสางลูกปุ๊กขึ้น
หาเงินหาคำหาทองเงินทำเงินได้น้องทองไหลมาแล้ว คนหา เออ คนนี้แล้ว รวย โอ้ กูวายไปในใจกันเลย
หอน
คนนี้อยู่เป็นคนโกงใส่ให้ลูกให้เต้าเด้อแม่ลูกหลานแม่แม่
ต้องถ่ายคลิป
โคชงไม่ใหญ่พี่น้องเลย
จักบาทเลยลูก
สามพ่อ
มามาขอฮดขอสูงยังไงไปเลย อ่า ขอฮดขอสูงยังไงเด้ออ่ะ อยู่ดีมีแฮงอ่ะลูกลูกยก
ขอหดขอทรงขอขมาลาโทษ
ขอบุญขอคุณ
อืม
นี่น่าจะให้เขาให้เก็บมาไปหาโลกาทายเอาไว้ไว้
อาเศร้าขี้ดื้อ บิดา
ตีนมันใหญ่อ่ะมันใหญ่ดี
แม่เอาผมมีซองแดงซองแดง ขอซองแดงได้ไหม
อีน่าก็อ้าว
มีอ่างเปา
อืม
เอาอีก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  อีนางอีนางเป็นคนหูผู้ดีเด้อบัดนี้เด้ออ่ะเป็นคนหูผู้ดีแล้วอีนางก็ให้ของให้เข็มให้ประหยัดโลกา
อยู่ดีมีแฮง
เออ ให้มันยืนมันยืน
ถูถูก่อน
อ่ะกลับลูก
แม่ใช้กุญแจแม่
กลับลูกกลับลูก
เฮ็ดบ่ได้มันยิ้ม ใส่เด็ด ใส่ได้ลูก
มาเทิงน้องแพนเทิงน้องคู่เนาะ ขอขมาลาโทษแม่ ขอบุญขอคุณใหญ่ๆเนาะให้
อ๋อ
อภัยให้ลูกหลานยังมือเท่าบ่ถือสาก็ได้
ขอบคุณ สร้างลูกปุ๊กขึ้น
ขอห่างขอมีขอสร้างลูก
เอาลูก
ให้เจริญรุ่งเรืองไปภายภาหน้าแล้ว
น่าเจีย
เด้ ออีหลังอ้าวฉันบอกว่าเจ้าง่ายเด้ออย่ากระดึงชึงชื่อเด้อบ้านี่เด้อ ให้อยู่ดีไม่แห้งนะอย่ากระดึงชึงชื่อลาย
อันนั้นได้ค่ะ
บอก ลูกไว้ไปเปลือง
โดย โดย
เด้ออ้าวให้มันยืนนะ อ้าว
บ่โมงบ่โมงอันนั้น
อ้าวให้มันยืนนะ
สาว
บอกเนาะ
คือบ่าว
ได้ใส่ยังให้ฟัง
บาวดิ่งเป็น
เอา
ปะ
หาย
ไม่ บุญนะ เอามาลูกเอามาแม่สิหด อ่า พี่ใหญ่พี่ไม่ใหญ่
อันแรกเข่าแม่บ้านนี้
โอ้คุณมึงแน่ตีนกูน่ะมั่วเลย
เอา เอา เออเอามา
สินกูออกอยู่
เอาถึงมือตรงกันเนี่ย
อืม
อ่า
นี่
ให้แม่ใหญ่อยู่ดีมีแรงอะไรเป็นลมโพลมใจให้ลูกให้หลาน
เจ้าคือมาเห็นเห็นใหญ่เปียกไว้เทลูก มาหอมเลย
ให้มันให้ยืน
แม่
เอาลูก
แล้วแม่ไปอาบน้ำมาใหม่หอมมึง
หด ว่า
สาวใหายน้องแอน อยากเบึ้งตึง
นะ
เจียว
ต้องกู้ให้แม่ใหญ่เด้อ
เจียวไปอย่างงูอ่ะเฮ้ย เจียวเอา
อ้าวใช่แหละไปไวๆบ้านนี้อย่า
ลองเลี้ยวมา ละเลี้ยวมา
โดย
อย่ารับค่าห้องน้ำเด้อบ่ะ
ละ เลี้ยวมา
โดย
จะเป็นผู้สาวแล้วได้นะ
ดูรอ
เอา
เขาไปกินลูกกิน มังยืงมังยืง
งู
ทำอย่างทำมังยืง
อ้าว
อ่าอ่า
อ้าวอยู่ดีไม่แห้งเด้อนางเอ้ยเด้อบอกง่ายทำง่ายเด้
อ่า
เสือแค้นไหน
ออ้าว
กันได้
เสือแค้นในหมดเอิญ
มามามา ออกบานนี้ให้ เด้อเอื้อยใหญ่เพิ่น เอื้อยใหญ่เพิ่นขอขมามื้อนี้
ได้หรอครับ บักคำบักลา
ขมาแม่
ของเรากินนม
มาลาเด้อ
โอ้ย
ขอให้ลูกให้ตามเด้อเบา
นมเหี่ยวเลยฮะเงิน อุ้ยลูกนะเจ้าคือไปเอา
บักลากินนมบ่
วาจาอื่นใดมันหมดเด้อ
ถูกไอ้จอยใส่นะ
มานมนี่
เขาจะ
คนนั่งเลย
บาปไปตาม
บ่แล้วจะใครบักลามาเอา
ให้บักหลาไปเอาเองกันลูก
<laughs>
เออเดี๋ยว
มันแดงเลยนี่ลูก
เดี๋ยวจะพวกมึงเอาไป
มา แค่ผมก็มันจะแดง
อืม
แดงหมดเลย
ไม่ลอยหดเอาแหละ
บ่บ่บ่
น้ำคือสีนี่แม่
ไปบักละ
หน่วยน้ำหอม
เอา
น้ำ
น้ำอบน้ำหอมเฮ้ย
แม่อีงานอันนี้
แป้งบ่
นี่ได้มีท่านเอาเดี๋ยวเนาะ
ว่ากันยังว่าอันกินกันยังว่า กูเรียกว่าหมดว่ากัน
มาก็ใส่นี่นะ
มีเอา
กินหู
กราบลงน้ำ
บายไม่ใช่กันอ้าว
กราบลงน้ำ
บางรายยังทันไหลโหด
คน
แม่ใหญ่บ่
เอาใหม่ดู
จะเดียวแล้วแต่เลย
นั่งลง
เอาไหมอ่ะ
นั่งลง
ได้ไหม
โอ้
เออ
แล้วมาเย็นแน่ๆพู้นน่ะพู้แม่กับลูก
น้ำที่แก้ มันให้กินหมูนะแม่
ให้ฉีดน้ำบอก
แม่กับลูกเขานะ
บอกบักลาเห็นลิง
เด้อเอาให้มันยืน
เพื่อเห็นน้ำมาเจ๊เกี้ยเกี้ยคิดว่าไพ่สิอีก
มา ยังไผเออแม่มา
อีลาเขาก่อน
ไปล่ำเขาน่ะ
เอ้ยล่ะ
เวลาเขาก็
อันแรกดิอ๋ออันแรกค่ะเลย
โอ้ย
อ๋อละ
โอ้ยกูงาม
ลูกหลานฮดใหญ่ได้ ลูกหลานจึงสิได้อันน่ะ ได้รถใหญ่ รถไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ที่ให้
หยิบไปหยิบไป
ที่เราพยายามบ้านนะ
ได้รถใหญ่ครับรถใหญ่มาเลย
มาได้ บางละยันใจใหญ่
โอ้ย
มาแม่อาคารมาเหรอ
ไปเห็น
มา
อันอันหำไปเห็นหำลิงคนน่ะ
อืมเพิ่นว่าว่าแม่
จักให้แม่พ่องเบิ่งหยังมื้อว่ามื้อเช้า
ยายยายฮะ
ให้เบิ่งอึ่ง
พี่ยายยายจังสิเห็นเบิด
ดาทิ้งโท
ป้า
สลา
ที่โท
ใบแดงแท้สลานี่
ลูกสาวหลาน น่ะ เอาแต่ยายยายใส่
แล้วล่ะ แล้วล่ะ
แม่แม่แม่อยากนั่ง อ้ายเฮาโหยบ่
โอ้ยให้ส่งน้ำแน่เห็นว่ากะ โอ้สลานี่หังมีหังมี
สาธุ
แม่เบิ่งแล้วคือเจ๊นี่เนาะ
เออแม่เอ้ย ว่ายังไงว่าอะไรก็
อืม
ขอเข้ามาลา
เด้อแม่เอ้ยลูกขอขมาลาโทษเด้อป่านนี้ให้หาเงินมันหวานเด้อแม่เอ้ย
แม่เบิ่งแล้ว
ขอคุณขอคุณ
น้อง
ขอบคุณขอบคุณ
สร้างลูกปุ๊กขึ้น
ให้ทางลูกผู้ขึ้นจ้า
ให้หังให้ม
ให้หาไม่มี
ี
เออสุขหาเงินกับเงินเงินคำแล้วเงินไหลนองทองไหลมาฝนตกเป็นหาฝนจากกลางว่างแหละ
เอาเรียง เอาเรียงเรียง เอาเรียงเรียง
รักอะไรมากทำกันแล้ว
เออเดี๋ยวตามไป
ถอย
อะไรอยู่จ้ะ
ใช่ ใช่นะเฮ้ย
ถอย
โอ้ยเนาะ
ลูกบ่าว
ถอย
บ่าวบ่าวซิดลูกบ่าวซิด
อ้าว
อืม
ขี่มาอันนั้นได้ขึ้น
ได้ไหมได้
เออบ้านน้ำ
ไปใส่
ครับ
และหั่นน่ะ
ครับอันนั้นลูกชาวเราผู้น้อยนี่
ไปใส่
ไอ้งานก็
ท็อปบ่
เอาเรื่องนี้ เอาเรื่องนี้ไง
มาเด้อร้อย ร้อย
เบิดเลยแม่บอกว่า
เอออ่าบ้าน
เอาเรื่องนี้ก็ยืน
ที่แห้งอันนี้
ยืมมันก็ให้แว่น
หาเงินหากลับมาให้ลำด้วยลำด้วยแต่ว่า
แว่นต้องการ ด้วยแว่นเลยนะ
ให้ครับนะเงินไหลนองทองไหลมาฝนตกไปหาฝนจากกลางว่าง
แว่นกันแดดได้ค่ะ
เด้อพี่น้องเอ้ย ลูกหลานแม่ใหญ่นั่งตุปุตดโปดอยู่นี่
เอ อรักกันเลยมาให้ผู้ใบอะไรมาปั่น
<laughs>
อ่า
มายังบ่ทันเบิดได้บอก
เออ
มายัง
มายังบ่เบิดโอ้บ่าวไว้เท่เนาะ
มายังบ่ทันครบทีม
<laughs> มามายังทันละครบทีมพี่น้องเอ้ย เนี่ยยังนั่งสลูจะร้อนอยู่ ยังบ่ได้มาครบทีมนี่
ขึ้นมา
ลูกหลานหลายได้แม่ใหญ่ลูกดก
เด้เตรียมมาเด้อ
ชวดชวดอยู่
ใช่ไหม ไอ้แม่ใหญ่แบ่งยังแม่สียังลูก ไอ้แม่ใหญ่สียังลูก สีแดงหรือสีเขียวหรือสีเทา
เงิน
แบ่ง อ่ะลูกลูกละ ไอ้สลานั่งน้ำลูก
โอ้
ยังก็
ไอ้ลานั่งน้ำลูก
น้อยเดี๋ยวมานั่งนั่งนั่งกิน นั่งตีน อันนี้
เมื่อสองผัวเมียเปลี่ยนกันใส่ เออเปลี่ยนกันใส่
ถามดูแว่นใครนะ
จากเด้
แว่นสละ
ปานปานจีเนาะ
ป้า เจ๊ ว่ายผู้ใดยิงน้ำใส่เฮานะเฮ้ย
น้องวิลูก
มีดา
ตั้งที่ก่อน
เขาอยาก
อืม
เป็นตะยาน เอามายังเกลือกับแป้งนัว
ตีนจะกูเป็นซีกับมือเจ้านี่
โอ้ย ว้าวเลยแม่
ว้าวแล้วแต่อยู่คัน
โอ้ยว้าวบ่ให้ไผได้ยิน
ว้าวแล้วแต่อยู่คัน
มาเอ็ก
แต่แม่เขาก่อนเขาพร้อมกัน
เออเข้าพร้อมกัน
ทำให้หดทุกพระหมู่เด้อ
บางคำก็ยังสิโฮดแม่ใหญ่บ่
ของกูโหดก่อนมันกูกะบ่ได้
อืม
กูเข่าคิ้วตั้งแต่เลือด
อ้าวออกมา
บักเกนจะไปแล้วจะมาชู
ไอ้เก้ไอ้เก้ไปหัวขนอง
บ่เราไปอ่ะ
กรุงเทพจักแล้วเฮาบ่ฮู้ได้
บักเก้เลิกกันดีแต่พวกจะจอดพร้อม หาเขาผาได้หน่อย
ว่ายกลัวอี
โอ้ยถ่ายคลิปอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ อ่ะลงลงลงกันอยากลงกะ
อ้าว
สองคน
ขาเหี่ยว
อ้าวจับขันย่อนำกัน
ขาเหี่ยวขาเหี่ยว ขาเหี่ยวเหี่ยวใจจ้อย
ขอขมาลาโทษเป็นใหญ่เอ้ยลูกหลานหลวงเกินบ่ได้ฟังความ ขอความแม่ล่ะ ขอบุญขอคุณในสร้างลูกผู้ขืนแล้วมันจะนี่ต่อไป
ให้หักให้แพงกัน
ให้หักให้แพงกันให้สมว่าอยากได้กัน แต่นี่ต่อไปน่ะให้รู้จักความให้เป็นผู้ใหญ่
ทละทละอันนี้นั่นเช่าได้อยู่บ่
ใจ
เด้นี่นี่
สาวแว่นสาวรอด
แว่นคนอยากสาวแว่น
หาสิบพันกีบพ่อให้สาวพี่
ตลอดสงกรานต์แม่นบ่
ตลอดสงกรานต์
พี่พี่กับซื้อนะ
เออหาที่หาที่
พี่กับซื้อมันยาก
มาพี่ลูกมาพี่ไปพูดมาพี่ ไปพูดมาหาแม่ดูกระตรงกระดูกส่งลูกคือบตีนอันน่ะลูก
บ้านนี้อีน้องหวีมันก็อันนั้น อีน้องหวีกับเขาก็แม่มันเลยเนาะ ไม่ใช่ไอ้แม่
แม่นี่ว่าละ
อืม
ลูกละไอ้เป็นมาอย่างไร
เอาหลาย
ลาย
บอกว่า
ว่าละ
บอกว่าเอ็นเป็นมันอะไรนี่มันอะไรแบบละ
ว่าว่าเอาสบู่หนักไปกด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันออกอันนี้แม่พ้องได้ลูกเอ้ย มาเป็นตะยะอัน
อ้าวเป็นผู้เป็นนี่แหละ หอมอยากมากลิ่น แข่งกันแล้วอันนี้เด้อ
เอออยากพีกะทีดู ก็ซิวมาออกกิน เห็นคนแล้วมันกิน จะไปหาหลอกกิน กินงัวเห็นคนกิน กิน
หลานขอขมาลาโทษเด้อบักหลาขอบุญขอคุณแม่ใหญ่เด้อค่ะ แม่ใหญ่เย็นเป็นสุขเป็นหอมโพหอมไส้ให้ ลูกให้เต้าเด้อแม่ใหญ่เอ้ย
นี่เราก็หลานงามบ่แม่
ใหญ่เป็นหมูเป็นหมาเนาะบักหลา
เออ แล้วอันนี้มาทำกัน ไอ้มันยืนมันยืนเด้อบอกง่ายสอนง่ายเด้ออย่าดื้ออย่าดึงเด้อว่าเด้อ อ่ะน้ำพกน้ำหอมโพดชงให้มันยืน ทำกันอย่าดื้ออย่าดึงเด้อว่านี้เด้อ
กลับลงกลับลง
โอ้ยอยากเบิ่งแต่ต้นนี่แล้ว อยากเบิ่งแต่ต้นนี่แล้ว
บ่าวเมดเพิ่นบ่าวเมดเพิ่น มาเด้อพี่น้องก็จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ น้องชายแม่ใหญ่มาซุมพัดซุมมาเพิ่น ขอบคุณขอบคุณช่วงปีใหม่
ขามานั่งลูก
อืม อ่าครอบครอบครัวเพิ่นเป็นอันนั้นเด้
ครอบครัวน้องสลาย
อืม ครอบครัวพ่อใหญ่กี น้องชายหลาแม่ใหญ่
เอาจอกไว้เนี่ย ไปใส่ จอกนั่นจอกย่างเลยไม่มีในถุง
นี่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 
อะไรที่ส่งยิ้มมาลูก โอ้ยแม่พ้องถ่ายคลิปเลยลูกนั่งนั่ง
อันนี้ เอาออกเลยแม่ลูกหล่ะบัดยังสิมานั่งไง
มาทีเดียวนะไปชนแม่ขาวลูก
อืม
อย่าไม่เขาว่าเรา
เราไปเอาแก้ว
ได้แล้วได้แล้ว เออว่าดังๆน่ะกว่า บ่ได้ก็ว่าโอ้โหเต้ อืม
มา บอกให้
มาพี่
บอกไอ้เนาะ สบายดีปีใหม่เด้อบ่าเด้ออยู่ดีมีแห้งเป็น เพียง
ลมโพลมไส้
ผมโซ่ผมผมไส้ให้ลูกให้หลาน หาอีหมันคนเยื่นเด้ออย่าเจ็บอย่าไข่อย่าจนเด้อ ขอให้ป้าอยู่ดีมีแห้ง
ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามี โชคดีปีใหม่ ไปอาบน้ำ
ความเจ็บจะได้ก็
ยับเข้ามา พ่อมึงใครพี่
มีอายุมันก็มีร้อยเอ็ดภาษา หาเงินเงินหาทองในทองให้คุ้มเงินคุ้มค่ำแหละ เงินไหลน้องทองไหลมาแล้วบ้านนี้บ่ให้บกกันหาดบ่ให้ขาดกลางว่างเลย รักให้แลนมาให้ผู้ไหวให้แลนมาปันแหละมีอายุมันควรยืนเด้อให้สุขให้ดีอ้าวลำรวยลำรวยอยู่ดีไม่แห้ง
ครอบครัวเพิ่นมี มีหกคน ใส่ ใส่สามยิงหนึ่ง สแต็ก
เอาอย่าง
ลูกสาว
เด้อป้าเอ้ยขอให้เจ้าอายุหมันขวัญยืนเป็นหงพ่อผมใจของลูกหลานไปดนๆเด้อ
เอาล่ะ
มันยืนมันยืนมันง่ายเกินง่ายเด้อบ้านนี้บ้านไหนก็
เอาเอ้ยเสียงเขา
ลูกชายหละ
เว้า
ลูกชายหละก็ได้ถ่วมชิงทองเลย
ขาเข้มแข็งเป็นของผู้ผมใจของลูกหลานไปอยู่นานๆเด้อ ความเจ็บบ่ให้ไก่ความไข่บ่ให้มีเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งขาเจ็บไข่เป็นอิหยังก็ให้ให้ส่วงให้เจ้าเด้อ
แม่ร้านใช่หลักอาจารย์มีว่า ขาดได้
อาจารย์ อาจารย์
ว่าว่าพี่จอยนี่อายจังไห้ อาย มันต่ำได้อาย
อืมลูกหลาน
อายใหญ่
จบคลิปเรื่องกัน